สวัสดีทักทายกับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง 2 โมงเช้าของวันที่ 5 เดือนสิงหาคม เดือนของวันแม่นะครับเนาะ ไก่บ้านครับพี่น้อง ไก่บ้านเลี้ยงไว้กินพี่น้อง ไก่บ้านนี่แซ่บกว่าไก่เนื้อนำตลาดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาหากินเองตามธรรมชาติแล้วก็ปล่อยเขาเจริญเติบโต ตามเวลาของเขาครับ ส่วน ไก่เนื้อที่ตลาดพี่น้อง บางเทื่อใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงแค่ เดือนหนึ่งก็จับขายได้แล้วพี่น้อง เร่งอาหาร เร่งยาปฏิชีวนะเพื่อสิให้ไก่ ตัวใหญ่ไวเพื่อสิได้จับขายไว นี่ไก่บ้านเพิ่นว่ามันแซ่บกว่า ไก่เนื้อตามท้องตลาดทั่วไปครับ ไก่พ่อใหญ่ศักดิ์เลี้ยงไว้พอต้มแล้วพี่น้อง โจนแดงส่ำนี้กำลัง เนื้อกำลังแซ่บตัวนี้ หลายตัวอยู่ ไก่บ้านจากไก่บ้าน ครับมื้อนี้กับเมนูต้มไก่บ้านสูตรโบราณครับสูตรคุณยายครับพี่น้อง เตรียมของไว้แล้วครับ ต้มไก่บ้านใส่สมุนไพรพี่น้อง
ต้มไก่ ข่ากับตะไคร้นี่ก็เผาเด้มันจั่งสิหอม
เอาไปเผาก่อนบ่
ต้องเผา สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่มีเมนู ต้มไก่
โบราณ ต้มไก่โบราณบ่
ต้มไก่แบบโบราณสูตรโบราณ
ใส่สมุนไพรบ่
ใส่สมุนไพรอยู่ สู้ลูกชายกิน อังอ้วนเท่าไรหาแต่แนวสรรหาให้กินล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าไข่จิลื้อแล้วตะพัดมาอยู่บ้าน อันตะไคร้กับข่านี่เราต้องเอามาเผาก่อนเด้
เพื่อให้หยังครับ
เพื่อให้มันหอม เพื่อให้มันหอมเผาไฟ มันก็แล้วแต่ปริมาณไก่ถ้าหลายถ้าไก่หลายเราก็เอาหลายกว่านี้แต่ว่าคันไก่ประมาณตัวหนึ่งเราก็เอาประมาณส่ำนี้ ข่าก็อีกจัก 4-5 หัวหรือ3 หัวนี่ก็ได้แล้ว
เผาไฟมันหอมเจ้
เอาไฟให้มันหอม
ยายสิลงมือเองติมื้อนี้
ลงมือเอง ให้ลูกชายเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้
บู๊
เพื่อรุ่นใจลูกชายเฮ็ดสู่กินพี่น้อง แม่เฒ่าแล้วเด้จักหน่อยก็ลาเอาน่วมตัว วางมือตัว
แขนแขน
แขนน่วมตัว
ต้มไก่บ้านครับพี่น้องมื้อนี้ ข้าวเช้าครับ2 โมงกว่าแล้ว
ไก่บ้านหรือว่าเลี้ยงไว้ซื้อบ่ค่อยเฮ็ดกินดอกพี่น้องแล้วตนมัน อยากอีหลีจังค่อยเอามาเฮ็ดกิน <laughs> เทื่อก็ตายไปถิ่มไปซื้อแล้วก็ตายย้อนหยัง
ตาย ตายห่าซื่อๆติ
เลี้ยงไว้เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ ส่วนมากบ่ค่อยกินดอก บ่ได้ถ่ายทำตอนเฮ็ดตอนครัวเพิ่นสิว่าทารุณสัตว์ ถ่ายทำแต่ตอนเราเฮ็ดกินนี่ล่ะ
บู๊
เว้าเผื่อไว้แล้ว
อิหยังก่อ อิหยังก่อ
หลังจากเผาไฟมาแล้วก็มาทุบ
ใส่หยังแหน่ครับ
ทุบมันสิออกละเอียดกว่ากันมันสิหอมกว่ากัน
ใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่
ก็มีใบมะกรูด ใบบักหูด
เนี่ย
อันนี้กระเทียมเผา
นี่
พริกเผาพริกนี่ต้องเอาพริกแห้งเผาเด้ หอมป้อม หอมบัว หอมบัวแบง
หอมเปรย์
หอมปี
มะขามเปียกมะเขือเทศ
มะขามเปียก มะเขือเทศ มันก็แล้วแต่คนมักดอก ข่ามาทุบ
เผาไฟแล้วก็มาทุบ
ทุบให้มัน ออกกลิ่นหอมถ้าเราซอยออกมันสิบ่ออกกลิ่นดีคือเราทุบ ไข่ก็ทุบ
ไก่เต็มซ้ำแล้วพี่น้อง
ได้แล้ว รากผักชี รากผักหอมป้อม
แดดดีแท้มื้อนี้
ใส่มันหอมสิดอกพี่น้องยามกินบ่ค่อยมีผู้เศร้าหาดอกพวกของพวกนี้
ข้าวตอนคือก่อน
เศร้าแต่ตอน <laughs> มันเป็นเครื่องปรุงเครื่องแต่งให้มันหอมให้มันน่ากินซื่อดอก ส่วนมาก กินบ่เห็นผู้ใดกินพริกเผา ลงพร้อมกัน กระเทียมเผา
อืม
แล้วแต่ปริมาณของไก่ดอกอันนี้แม่อยากใส่หน่อยอยู่ ไก่ตัวหนึ่งกับประมาณหัวสองหัวนี่แหละ หัวเดียวก็สิพออยู่ดอกประมาณบ่หลาย พวกนี้เขาต้องเอาไปถิ่มลงก่อน หลังจากหม้อเดือดเขาก็เอาเครื่อง
ยังต้มยำ
ต้ม เกลือกะวันเอาปริมาณพอดีแล้ว เกลือเข้มออกจักหน่อย เขาต้องเอาพวกนี้ใส่ก่อนเด้ จังค่อยเอา เนื้อไก่มาใส่
อืมให้หม้อเดือดอีกก่อนบ่
ให้หม้อเดือดอีกก่อน ให้มันตัดข้าวมัน ไข่ไปหม้อฟดกัน หลังจากหม้อฟดแล้วจะได้เอา
ไก่ตัวหนึ่งบ่ครับ
ไก่ตัวหนึ่ง โอ้ไก่นุ่ม ไก่พ่อเป็นเบ้านั่นแหละพญาศักดิ์ว่า พญาศักดิ์เราเป็นผู้จัดการ เต็มหม้อผู้ลูก ฝาปิด เพิ่นฟดกันกัน
เอามาปรุงทีหลังบ่
เพิ่นฟดให้เพิ่นสุกเติบจังค่อยมาปรุงใหม่อีก
เปื่อยไปครับคุณยาย
เปื่อยแล้ว
อันยังว่ามันส้มบ่
ต้องใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้พี่น้องให้มันเปื่อย
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
<laughs> วันนี้ก็สิได้เอาเลาะสิปรุงก็สิเอาส้มใส่ ขามเปียก ใส่ประมาณนี้มะเขือเทศ ใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย
ปรุงรสนี่ใส่แค่เกลือกับผงนัวบ่
ผงนัว ก็แล้วแต่คนมัก คนมักก็อยากเอาอันอื่นใส่ก็ตามใจชอบ ปรุงไว้ปิดไว้ขึ้นมานี่ มันก็สิเอาพริกมาตำ ใส่กระเทียม
น้ำจิ้มบ่ตำน้ำจิ้มบ่ครับคุณยาย
จิ้ม ตำน้ำจิ้มต้มไก่ หกหน่อยกระเด็นแล้ว จิ้มต้มไก่ ตำแล้วๆก็มาเอาน้ำร้อนลวกน้ำร้อนต้มน้ำต้มเฮานี่แหละ ลวกให้พริกมันบ่ขิว ให้มัน ข่าให้มันเฮ็ดให้บักพริกสุกไปในตัวของมัน
ที่มึงไปต้มไก่แซ่บไปเลย
เดี๋ยว เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วกันไหมเนาะ พอแล้วมั้ง จังค่อยไปซิมไหมน้ำจิ้มซิมต้มไก่กันแจกตัว อะไรก็ใส่ลงบนซุแนวหรอ แซ่บอยู่ เขาท่าเขาท่า แซ่บแซ่บแซ่บ เหลือหอมมันนี่ หอมมาใส่แล้วก็ปรุงเขาเด้อ
อืม
สิปรุงเขาก็หอมลง หอมบัวหอมป้อม
จำนี่ก็เป็นต้มไก่แล้ว
นี่ก็เป็นต้มไก่แล้ว
แต่ว่าต้มด่วนจักหน่อยเนาะไก่มันสิ
ต้มโดนอยู่เพราะว่า มันก็ต้องเอา
ไก่บ้านมันสิเหนียวกว่าไก่ตลาด
เหนียวมันต้องต้มโดนเป็นต้มเป็นแปดชั่วโมงพุ่นละพี่น้อง อันนี้ซักกับทั้งเขียวก็ดี
ต้มไก่คุณยายเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้ว หิว หิวอื่นน้ำลายเอียกๆแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บแซ่บได้รสแล้ว ปรุงแต่งได้รสบ่ซุแนวแล้ว
เห็นบ่
สมก็พอดี ความนัวก็พอดี
หอมสมุนไพรบ่
หอม
มีสมุนไพรอย่างอื่นใส่บ่น่ะ ต้มไก่มันต้องใส่อันนั้นนะแต่ก็
<laughs> ใส่สาวท้องใบเตี๋ย
<laughs> สาวต้องใบจ้า
เป็นตาแซ่บแท้ต้มไก่มัน ต้มไก่บ้านเด้พี่น้อง มันก็แซ่บกว่าไก่พันธุ์เฮาอยู่นั่นแหละแต่ว่ายามเฮาบ่มีเฮาก็กินไก่พันธุ์นั่นแหละ ขาไปให้บ่าวหนองบัวแหนกัน เพิ่นว่าอิหยังเนาะ ลุงเขาเจ้าว่าอิหยังเนาะลืมซะแหนขาไก่
เคลียร์ลูกเคลียร์เมียเพิ่น
โอ้มันสิไปเคี่ยวมันสิไปเคี่ยวลูกเอาเมียเพิ่นคือพอแล้ว <laughs> แหนเราอย่าไปเคี่ยวลูกเอาเมียเพิ่นเด้อ <laughs> มันก็เป็นคำโบราณซื่อๆดอก อันนึงก็นี่ยังล่ะเพิ่นบ่ให้กินไตไก่ บ่าวหนองบัวเพราะมัน จนเฒ่าที่จังได้กิน สมัยก่อนเพิ่นบอกบ่ให้กินไตไก่มันสิหยาบสิมึน
มันยังนะก้อนนั่นมันยังนะ ไข่ลังบ่
ไข่หลังมัน
โอ้ยมันจะมุมกึบเด้อบาดนี้เนาะ
ไปให้พญศักดิ์ไข่หลังมันคนบ่มีเขียว
<laughs>
ไข่หลังเอาตับเฉยๆคือบ่เห็นตับ
ตับเสียบ่ไก่ตัวนี้มันบ่มีตับบ่
หึ คือตับตั้งโดนคือบ่เห็น ตับหายบ่ อ้าว พร้อมกินแล้วบัดนี้
เนาะบ่เอาน้ำใส่อยู่บ่ น้ำเทลงอีกนะ เอาหม้อเทรดดิ้นรด
ตักก็ได้คือเก่าน่ะ เนี่ยมันเขาก็จังเอาไปเติมไหมน้ำมัน ไปบัดนี้
เอาละบ่
เอาตัว
เตรียมได้ที่แล้วนะบัดนี้
เตรียมเวทีขึ้นโซกของตัว
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกับเขาครับ ต้มไก่บ้านคุณยายครับ ให้สักเป็นคนเลี้ยงไว้ ยอดผักไส้ก็เป็นแซ่บๆเถอะกินฮอดลาบงัวได้บัด
ผักใส่
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวซ้อมกันครับ
จ้า
ต้มไก่บ้านครับมื้อนี้ ถ้วยบักแง่ พ่อศักดิ์ก็อยู่พ่อศักดิ์บ่ทันไปหน้าอยู่มื้อนี้
เว้นพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยต้มไก่บ้าน ต้มไก่พญศักดิ์ มื้อนี้พญศักดิ์ได้เข้าฉากนำบ่ทันได้ไปนามันเป็นข้าวเช้าข้าวง่ายง่ายตาเหลือก
มัน10 โมงเช้าแล้วบ่
สามมันสี่แล้วบุ ยากหลายวันได้ไปเบิ่งเวลาอยู่ ของมันเฮ็ดโดนเนาะในห้องสิสวนสิเปื่อย
นะครับฝีมือเจ้าของ
ฝีมือเจ้าของก็แซ่บเนาะ เอาใส่หอมใส่หยังครบมันก็บ่คาว
เนาะต้องเผาแบบนี้บ่จั่งแซ่บบ่ เอาแนวมาใส่
มันก็
บ่เอาแนวมาใส่กระดูกเนาะวางใส่ถาดเลยบ่
วางใส่ขัง ลูกแปวจักบาทกันจ้ะ ข้างใต้ถาดมันน่าเกลียด ผักก็ยังหลายคือเก่าอยู่พี่น้องบักทั่วพญาศักดิ์ เก็บกินอยู่สิเป็นเดือนแล้ว ได้แจกพี่แจกน้อง ยังบ่พอสิได้ขาย บักทั่วซองหนึ่ง ว่าเป็นหน่วยดีขนาด
หน่วยมันคืองามบ่ครับ ฉีดยาบ่
มันสิฉีดโดนครับ
งามคือเก่า มันดินอยู่หน้ามันดินดี
ฉีดแต่ฮอร์โมนแต่โดนเนาะ
เห็นฮอร์โมน
แต่ว่าบักแตงเบิดหน่วยละ บักแตงบ่เป็นหน่วยหล่นคือบักทั่วเนี่ย
อยากบ่อยากฉีดตัวนี้มันบ่เฮ็ดขายเฮ็ดกินเจ้าของ
ผู้เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฉีดคือกันน่ะ
เออเขาก็
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้บ่เห็นนำเพิ่น
บ่เสียดอกบ่ฉีด
<laughs> คันว่าฉีดผู้ใดสิซื้อเพิ่นล่ะ เปื่อยดีอยู่ ต้มโดน
ดีผู้เขียวดีผู้เขียวบ่ดีมันก็
เขาเล่าไปหน้าบ่มันนี่ ไม่ชัก
โต
เป็นยังไปเลาะหน้าพอบ่
ก็สิแห้งหมดเนาะ
ให้ไปสูบอีกเลย
ลองมึงจังหน่อย
สูบแต่น้ำ หมดน้ำมันหลายแล้ว
ครับมึง
เดี๋ยวมันตก มันตกมันสิสีด ปลูกเนาะ
ก็ดำหน้าแล้วเดือนหนึงกันแล้ว
โอ้ยเดือนกว่าแล้วเนาะ
มา
ดำแล้ววันที่19 19ถึง20มิถุนา ไก่มาหลายก่อน
ฮะมันสิได้ไปเกี่ยวช่วงเดือนใดมัน
พฤศจิกา พฤศจิกา เกี่ยวแต่กี่ปีใหม่ก็บ่แล้วเด้เกี่ยวข้าว นี่เกี่ยวข้าวเดียวเท่านั้น มันบ่ให้หลายคือเก่า
ประมาณนี้ครับพี่น้องมื้อนี้กับข้าวต้มไก่บ้านครับ แซ่บๆคุณยายเฮ็ดแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ ไก่บ้าน พอกินครับ
มันก็เฮ็ดบ่คือกันดอกพี่น้อง
เปื่อยดีอยู่ครับ
แล้วแต่สูตรไผมัน วันพอกินวันแซ่บมันล่ะ
ขออนุญาตลาไปส่ำนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดรับชมคลิปอยู่ก็แล้วใด